สวัสดีครับ มาดูดอนหัวไร่ปลายนา สวยๆ ดอนนี้นะครับ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณ 1 งาน แต่เป็นดอนที่ผมเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กชั้นประถม ไม้ประดู่แล้วก็ไม้หลายชนิดอยู่ในดอนนี้ สวยๆ เลยนะครับ ที่เขาอนุรักษ์ไว้ เป็นหัวไร่ปลายนาของญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ เขาตรงนี้ปล่อยเป็นที่ว่างๆ เป็นที่ให้ไม้ป่าเกิด แล้วก็อนุรักษ์ไว้ พอมาถึงวันนี้ ดูแล้ว เป็นดอนไม้ป่าที่มีค่าเลยนะครับ ถ้าเราจะทำมันสำปะหลัง หรือทำอ้อย หรือทำข้าวอยู่ตรงนี้ ก็คงจะได้ไม่เท่าไหร่ แต่เขาปล่อยไว้อย่างนี้ เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่ามากมาย ต้นไม้ที่เขาเอาไว้ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้แทบทุกต้น ข้างล่างดูสิครับ ต้นบุก เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เยอะเลยนะครับ นี่คือต้นแดงนะครับ เล็กๆ ส่วนต้นนี้คือต้นอุโลก หรือต้นส้มกบ ต้นบุกเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ โตๆ ต้นบุก เยอะเลย บางที่ต้องไปซื้อหรือไปหาหัวของเขามาปลูก แต่ตรงนี้เขาปล่อยไว้ให้เป็นที่ดอนธรรมชาติ ต้นบุกข้างในนั้นก็หลายต้น ต้นแดงเล็กๆ ปีนี้มีร่องรอยของไฟไหม้เข้ามาทำลายต้นไม้ นี่ก็ต้นบุกนะครับ ต้นเล็กๆ อย่างต้นแดงพวกนี้ แทนที่จะโตได้สูง แต่ต้องแตกงอกขึ้นมาใหม่ โอ้ต้นบุกเยอะเลยนะครับ ต้นบุกเยอะเลย จะพามาดู ป่าข้างในนี้ครับ โอ้สวยมากเลยครับดูสิครับต้นนี้ สวยๆ ข้างใน โอ้เห็นแล้ว สะออนเลยครับเนี่ยสะออนสะออน ชอบมากเลยดอนธรรมชาติอย่างนี้ ต้นนี้ต้นโตมากครับ ไม่ต่ำกว่าเมตร 20เลยนะครับต้นนี้ ต้นบุก ต้นนั้นก็ใช่นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่ ข้างในนั้นก็ใช่ ต้นบุกสวยๆ มีเป็น 10-20 ต้นเลยนะครับ ต้นนี้สวยงามมากเลย เป็นดอนธรรมชาติ ที่เขาปล่อยไว้ แล้วผม มาดูทีไรปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ผมมา ดู ป่านี้ ดูมุมนี้ ไม้ประดู่2 ต้น3 ต้น4 ต้น5 ต้น6 ต้น ในพื้นที่ 4-5 ตารางเมตรตรงนี้ ดูสิครับ ไม้ประดู่สวยๆ เป็นมุมธรรมชาติ ที่เขาอนุรักษ์ไว้ ต้นข้างนอกโน้น เป็นต้นแดงครับ ไม้แดง ต้นนั้นมีค่าเลยนะครับ ถ้าจะขายก็หลายบาทเลยทีเดียว ดูสิครับต้นประดู่ สูงมากเลยครับ ไม่ต่ำกว่า20 เมตร ข้างล่าง เป็น เครือมัน ส่วนนี้ต้นอะไรครับเนี่ย เยอะเลย น่าชื่นชมครับ เครือมันเครือกลอยเยอะเลยครับ เยอะเลย ดูต้นนั้นสิครับ ต้นประดู่ต้นนั้น โตเลยครับ นี่เป็นต้นแดง นี่ก็ต้นแดง มาดูมุมนี้เข้าไปสิครับ ไม้ประดู่เยอะเลยนะครับ ส่วนต้นตรงๆต้นนี้ ถ้าจะทำเสาบ้าน ได้ไม่ต่ำกว่า4ต้น ต้นแดงต้นนี้ครับ แต่จะถ้าทำเป็นขางเป็นตรง ก็ได้เยอะ ไม้ที่เขาอนุรักษ์ไว้ ดอนเล็กๆเนื้อที่ประมาณ1งานตรงนี้ เชื่อไหมครับ เขาสามารถทำบ้านไม้ทรงไทย สวยๆได้เป็นหลังเลยนะครับ ผมเห็นแล้ว ชื่นใจมาก กว่าจะปลูกได้อย่างนี้ กว่าจะอนุรักษ์ได้อย่างนี้ ไม่ใช่5 ปี 10 ปีนะครับ ที่ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ 40-50 ปีแล้ว ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่มีความแก่ ประดู่ต้นนี้สวยตรงเลยครับ เนื้อไม้ไม่ต้องพูดถึง สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนที่เห็นใบเขียวๆนี้เป็นต้นรัง ต้นรังนะครับ ไม้ที่เห็นอยู่นี้ ในดอนเล็กๆพื้นที่ประมาณ1งานนี้ ส่วนมากจะเป็นไม้ประดู่ มีต้นรังแทรกเข้ามาต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นแดงอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นแดงนี้ต้นเล็กๆข้างล่างเยอะเลยนะครับ สวยงามจริงๆ พื้นที่อย่างนี้ทำอ้อยทำมันได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ สู้ปล่อยไว้เป็นพื้นที่อนุรักษ์อย่างนี้แหละเขาทำถูกต้องแล้ว ไม้ป่าแต่ละต้น ถ้าจะเทียบกับการทำไร่อ้อย ไม้ประดู่ ไม้พวกนี้ ถือว่าเป็นกำไรเลยนะครับ เป็นกำไรของการทำสวนทำป่า ได้ไม่น้อย ได้ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะครับ ในพื้นที่ที่เรามีที่เป็นหัวไร่ปลายนา ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ที่ดินในการทำแปลงเกษตร ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าวหมดเลยทีเดียว เราอนุรักษ์ไว้อย่างนี้ ดูร่องรอยที่เขาตัดไม้ไปใช้สิครับ ต้นนี้เป็นต่อของไม้ประดู่นะครับ ต้นนี้ผมเคยเห็นอยู่ ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ สวยๆ ครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นมันชนิดหนึ่งนะครับ กินได้ ส่วนนี้ก็คือกลอยนะครับ เดือน 11 12 หรือเดือนตุลาพฤศจิกา มาขุดเอาหัวเขาไปฝานแช่น้ำ ตากแดด ไปนึ่งกินอร่อยเลยนะครับกลอย ไม้ป่าที่อนุรักษ์ไว้ สวยงามจริงๆ ถ้านับแล้ว ดูแล้ว 20 ต้นขึ้นไปนะครับ แต่ไม่ถึง 30 ต้น 20 กว่าต้น ส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่เรียกชื่อว่าไม้มหัศจรรย์ก็ว่าได้ ไม้ที่มีคุณค่าสำหรับคนไทยครับ ต้นคูน ไม้คูน ไม้ค้ำ ไม้คูน ต้นสวยๆ เขาเอาไปทำศาลหลักบ้าน ศาลหลักเมือง เป็นเสาบ้าน เสาเมือง ใบเขาเอาไปมัดติดกับเสาเอกเสาโท เสาแรกเสาขวัญ เวลาขึ้นบ้านใหม่ เวลาเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง ก็เอาไม้พวกนี้แหละครับ ดอกของเขาก็สวยงาม ใบก็มีประโยชน์ ลำต้นสวยๆ ก็เอาไปทำเสาเอกเสาโท หรือคนเฒ่าคนแก่ เอาไปสับเคี้ยวกินเป็นกินหมากเลยนะครับ สำหรับต้นคูน ต้นนี้โตสวยงามเลย พื้นที่สวยๆ พื้นที่อนุรักษ์ไว้ ไม่ทำลาย ไม่บุกรุก ไม่ถากไม่ถาง ก็มีต้นธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะเลย อย่างพวกต้นบุกพวกนี้ กินได้นะครับ ต้นบุกพวกนี้กินได้ ดูสิครับ ต้นโตๆก็มีนะครับ เห็นไหมครับต้นนี้ คนที่เขาปรุงอาหารเป็นเอาไปทำอาหารอร่อยนะครับ เขาว่า ส่วนผมทำไม่เป็น แล้วก็ไม่เคยกินนะครับ ต้นบุก ไม้ประดู่ แม้แต่ต้นเล็กๆ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ดูดีๆแล้ว เข้าแก่นแล้วนะครับเนี่ย อายุเขาได้แล้ว เนื้อไม้แข็งมากเลยนะครับ สูงไม่ต่ำกว่า 10 เมตรครับ ต้นประดู่ต้นนี้ ถ้าสมมติว่า เรามีดอน ที่เราอนุรักษ์ไว้อย่างนี้ สัก 4 ที่ 5 ที่ ดอนหนึ่ง เหมือนกับดอนนี้ ทำบ้านได้เป็นหลังเลย ทำบ้านไม้ได้เป็นหลังเลยนะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ก็เอาไว้ชื่นชม เอาไว้ดู ดูสิครับประดู่ต้นนี้เป็น 10 เมตรเลยครับ สวยๆ แปรรูปในการก่อสร้างได้ทุกอย่าง ทำไม้ขื่อไม้ขางไม้ตรง หรือ ทำไม้กระดานแผ่นสวยๆ สวยงามมากนะครับลายไม้ประดู่ มีดอนอย่างนี้ ไม่ได้ลำบากบุกรุก ขึ้นไปบนภูเขาหาไม้หาอะไรให้เมื่อยให้ผิดกฎหมายหรอกครับ ที่ของเราที่มีโฉนดมีนส.3อย่างนี้ อนุรักษ์ไว้เลย สองต้นนั้นคู่กันเลยนะครับ สวยงามจริงๆ ส่วนต้นที่อยู่ เนินดิน หรือบ้านผมเรียกโพนตรงนี้ คือต้นสะเดาครับ ต้นสะเดานี้ก็ สามารถนำไปแปรรูป ทำวงกบประตูหน้าต่างนี้ พวกมอดพวกแมลง ไม่ชอบเจาะหรอกครับ เป็นไม้เนื้อดีแข็งแรง ทนทาน ไม้สะเดา ไม้แดงต้นนี้ทำเสาได้ถึง4ต้น5ต้นเลยนะครับ สวยงามจริงๆขอชื่นชมเลยนะครับ เจ้าของที่ตรงนี้ สองตายาย ที่อยู่ฟากโน้น เป็นเจ้าของที่ ภูมิใจ ดีใจ ชื่นใจ กับดอนกับพื้นที่ อนุรักษ์ ที่เขาเก็บไว้ เป็นสมบัติ ที่สร้างมูลค่า ให้กับผืนดิน ต้นไม้พวกนี้ ปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่ตัด ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่ถ้าเขายืนอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่อย่างนี้ ประโยชน์ของเขาก็คือ สิ่งดีๆที่เขาปล่อยออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ขอชื่นชมนะครับ เจ้าของดอนเล็กๆเนื้อที่ ประมาณ1งาน แต่ทรัพย์สินที่อยู่บนพื้นดินตรงนี้ มีค่ามาก สวยงามมากครับ พื้นที่ดอนในหัวไร่ปลายนา ที่มีค่ามหาศาลครับ